สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วิ่งวิ่งแล้ว
วันนี้เราขึ้น อัดคลิปอัดไลฟ์วิดีโออยู่แถวหน้าบ้านเนาะ
วิ่งตรงนั้นวิ่งตรงนั้นเร็ว
ไป ไม่ไปยายจะไปบอกกบ ยายจะไปบ้านสวน
จะจะไปบ้านสวน
เออเราถ่าย
จะไปบ้านสวนไหน
นี่ไปบอกกบนะ เห็นไหมต้นข้าวกำลังเขียวกระจี เรากำลังจะไปบ้านสวนบ้าน บอกกบ เพื่อจะไปรดน้ำผักกันเนาะ ก็เลย อัดคลิปวิดีโอคุยกับเพื่อนๆไปพังพราง เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีล่ะวันเนี้ย ตอนนี้ จากการที่ได้ดู คลิปต่างๆมากมายเนาะ ว่าจะไม่พูดแต่ก็ขอพูด บ้าง อย่างว่าเราเราเป็น เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่แรกเนาะ บทสรุปแล้วตอนนี้มันเละเทะ วุ่นวายกันไปหมด ด้วยความที่ น้องชาย ไม่ยอมหยุด แล้วทำเป็นประเด็นไปให้ช่องนู้นช่องนี้เขาเอาไป ทำคอนเทนต์ แล้วก็ออกมาพูดว่า พี่สาวไม่เคยปกป้องครอบครัว จะให้เขาไปปกป้องครอบครัวได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้เป็นคนก่อเนาะเพื่อนๆ เขาก็อยู่อุตส่าห์อยู่เงียบๆแต่คุณ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ
แต่คุณดันทำคอนเทนต์อะไรมาก็ไม่รู้มาพูดให้พี่ให้น้อง ไปบวชเรียนมาเสียเปล่า การบวชเรียนไม่ได้สั่งสอนจิตใจอย่าง <laughs> อย่างปู่มหามุนีแกเล่านั่นแหละแกฟาดนั่นแหละ แต่ไม่มีใครฟาดได้เหมือนปู่มหามุนีเนาะ แต่เราก็ได้แค่ดู จริงๆนะถ้าคนรักครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัวตัวเองหรอก จะอยู่นิ่งๆอยู่ ลองคนในครอบครัวนิ่งซะ ดูซิว่าการแก้ปัญหา เรื่องคดงคดีก็ปล่อยมันไปเนาะ เหนื่อยแทน เห็นแล้ว มันต้องคนถึงคนที่สุดนะ อย่างลุงพลป้าแตนเนี่ยอย่างลุงพลเนี่ยเขาก็ ต้อง ทั้งอดทั้งทนนะเนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรมากมาย พี่อ้อยนั่งดูดูแล้วก็นั่งคิด พูดในใจว่า ขอเป็นกำลังใจให้ ก็ได้พูดแค่นั้นแหละ เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ คนที่จะช่วยได้ก็คือ ทนายอัยการ อุ้ยมีผักอีตู่ด้วยลูก
ฮะ
นั่นน่ะ ต้นผักอีตู่มันมาจากไหนเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้ใส่แกง
เอา
มา
ไอ้กลุ่มไหน ตัวนั้นเหรอ
<laughs> ผักอีตู่ก็คือใบแมงรัก ตุ๊ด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  มันมาวุ่นวายไหมเนี่ยไอเด็กคนเนี้ยฮะ มันมาวุ่นวายอีกแล้วมั้งเนี่ย ถือว่ามาเดินออกกำลังกายด้วยเนาะ อือ
มีกันเร็ว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มีกันเร็ว มีกันรอหน้า
เอา ไปรดน้ำต้นผักกัน ผักก็ปลูกไป ปลูกผักไปตามมีตามเกิด มามา โอ้ตลอดมันลดแล้วนี่ลูก ตลอดมันลดแล้ว เดี๋ยวรดต้นมะขามดีกว่า ตลอดมันลดแล้วนี่เห็นไหม
รดต้นนั้นได้ด้วยนะ
ตลอดมันลดแล้ว
ลองเอาหินนี้ ลองเอาหินนี้ลอง
อย่าไปใส่ของเขาสิ มันก็ทับต้นผักเขาสิ อืม
อย่างนี้ก็ได้
อืม อันนี้คือผักอะไรเนี่ยผักคะน้ามั้งนี่
ผักคะน้า อันนี้ผักตามน้ำนะ
อันนี้ผักอะไรอ่ะยังไม่เห็นต้นเลยนี่
อันนั้นไหม
ผักชีเหรอ
ผักชี
โอ้ย อย่าไปเหยียบของเขาสิ ออกมาเลย เอาเอา บ้าหรือเปล่ามึงนี่ ไปเหยียบมันก็ไม่ขึ้นสิลูก
มาตรงนี้ได้ ให้มันออกมาตรงนี้ด้วย
ยาย สรุปแล้วต้นมะละกอยายก็ตายหมดเนาะที่ปลูกไว้น้ำท่วมไม่เหลือ
น้ำได้ด้วยนะ
โอ้ย ไอ้หลอดมันมาลดแล้ว ตะวันกำลังตกดินทางนู้นเพื่อน เพื่อน ตะวันตก คาดว่า มาสิทำอะไรอ่ะ
รอน้ำมันออก ว้าว
รอน้ำ ปะ
ว้าว ว้าว
ปะไปเดินออกกำลังกายปะ ไปเดินไปทางนู้น
ฮะ
เดินไปตัดต้นกล้วยทางนู้นน่ะปะ ไปตัดใบกล้วยปะอาถือ
ต้นกล้วยมันออกลูกกล้วยเหรอ
มันไม่ได้ออกหรอก ไปตัดกิ่งมันออกลูก
ไปตัดกิ่งมันออก
กิ่งมันแห้งๆอ่ะออก
กิ่งไหนที่มันแห้งๆ
ครับผม ไปคนเก่งเดินชับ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 สิ
ดอกนี้ ดอกนี้อย่าค่อยรดน้ำไปไปเก็บจ้างเลย
อืม
รอให้มันโตอย่าเดี๋ยวค่อยเก็บไป
ครับ ครับ คลิปนี้ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ